ลุงกุดอาเล็กเรียก
ทำไม อืมได้แล้วเนี่ย ใครดี
ว่าไงวะครัว
ย่างปูก่อน
อืม
ย่างเลย
จะตกลงจะย่างหรือ
ปลา
ปลาผัดชา
ย่างมันเป็นเป็น
ล้างเลย
สนิทมากให้มันเอาไปก่อน
มีไอ้พริกดอกใหญ่อะอันเดียว
พี่จุ๊บมันมานี่
เออ นั่นแหละอร่อยดี
ลงไอ้นั่นแล้วกูไม่หาอะไรปิดลงหม้อหมดแล้ว
เออเมื่อก่อนเขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
เดี๋ยวไม่หอมเดี๋ยวไม่อร่อย
ไม่หอมไม่ไม่เห็นไงใช้แก๊ส
ไม่ไหวแน่
ไม่อร่อย
ย่างก็บอกไม่อร่อยต้องมีเขม่าวควันไฟลงไปหน่อยขี้เถ้าหน่อยนี่อร่อย
ใช่
เดี๋ยวมันขาดเอง ขาดเองใส่หน้า
จอ มาไกลถึงชลบุรียังกินลูกปูเหมือนฉันเลย
ๆโอ้โห
ป้าจัดการไม่ต้องหรอก
เดี๋ยว แบ่งแบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ด้วยนึ่งด้วยย่างด้วย
เออแล้วทั้งชิ้นเลย
ไม่ตาย
โอ้โห
เอ้ามันเดินด้วย
ยังไม่ตายเลยอ่ะ
มันเอ้าปูนี่ไม่ตายอยู่แล้วเขาถึงบอกว่านึ่งดีกว่าจะไม่เห็นมัน
เฮ้ย ยังไม่ตายเลย
พอแล้วพี่แกบเอาไปปิ้งเอาไปนึ่งเถอะไม่เอาแล้ว
เอาลงมา
อะไรอ่ะ
มันเดิน
ลงมา
ไม่สวดหน่อยเหรอ
เอาลงมาลงมาก็ได้
แกบ
เอาไปนึ่ง
เอาลงเอาลงไปนึ่งเถอะ
อันนี้อยู่นี่ไปเถอะเอาลงเอาลงเอาลงไม่เอาแล้ว
แกไม่สวดหน่อยเหรอแกบ
มันเดินได้
ก็บอกว่าปูมันต้องตะมันต้องทั้งสด
นึ่ง
เอาแล้วจะทำยังไงมันตายมันอยู่ในซึ้งมันก็ตาย
เราไม่เห็นไงอันนี้มันเดิน
โอ้โห จะกินเลยยังทำมาทำโม กูเอ้ย
บังสกุลให้มันด้วยนะ
มันเล่นเดินก้าวใหญ่เลย
ย่างสักสามสี่ตัวที่ย่างอร่อย
เอายางอีกนะ เอออย่าไปคิดอะไรมากมายมันเป็นไอ
มันเป็นอาหารของมนุษย์
สวดให้มันดี
เออสัพเพสตาซิมเขาขอกินนะมึง
พี่แก็บวาง
เดี๋ยวขาดิ้นดึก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 เลย
ไหนไหมแล้วจะพูดทำไมแล้ว
เอา
เออของมันกินได้
หอยใส่
เขาจะให้ดูว่าของสด
ใส่จานเลยไหม หรือเอาเอาเอานู่นเอานู่นใส่ถ้วยจะได้เอาหอยใส่นี่
แล้วแล้วมันก็ตาย
ทำมันนะหอยหอยนี่ไงนี่ไง
โอ้ยขาหลุดเลยอะไก่
ทันปะ
ไม่ทัน
เฮ้ยอันนี้ใส่ทีหลังไม่เหรอกุด
ไก่ไม่ ไก่
จะได้เอาหม้อไปนึ่งไง
เฮ้ยนั่นก็ใส่ตอนสุกแล้ว
รู้มีตูดซึ้งมาเหรอ
หม้อหม้อมัน
เอาหม้อใบใหญ่อ่ะแทน
วางได้ไง
แล้วนี่ไงก็จะเอาหม้อนั่นแหละ
เออ
เออถ้าถ้าถ้าหม้อไม่ได้ก็ใช้กระทะถ้าเขามีกระทะก็ใช้กระทะก็ได้
จะเอาหม้อนึ่งหอยนี่ไง
กระทะก็ได้หรือกำมังก็ได้
เออกะละมังนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
กำลังรั่ว
อะไรไม่มีกันกระทะมีมีกระทะกระทะ
มีกระทะก็ใช้กระทะก็ได้
กระทะเดี๋ยวเดี๋ยวกระทะจะผัดไอ้นี่ไง
ใบใหญ่ไหม ใบมีใหญ่กว่านั้นอีก
ผัดชาผัดชา ถ่ายถ่ายเอาเอาเอาหอยออก เอาหอยใส่จานเลย
ใส่ถาดเลยไหม ใส่ถาด
นู่นเลยเนี่ย
ใส่ถาดเลยไหม
ลำแจกเลย
บอกแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเขารู้
ไอ้ไอ้ไม่ได้มาเนี่ย
นอนอยู่ในห้องมีทีวีอย่างดี
อ้าว เฮ้ยพี่น้อง กินปลาย่างเหรอ ไม่มีน้ำมันจะอะไรทอดอ่ะ หรือไหวบอกทอด
ปลาย่างขมิ้น
เข้ากันมาครบแล้วนะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่ลืมไม่หาว่าลืมอะไรไหม
นี่ไงปากทาง
เอ๊ะ
ปากทางตรงนี้มีปากทางตรงที่กั้นมีร้านขายของอยู่
ปากทางมีร้านไอ้เนี่ยอยู่อ่ะ
ปลาย่างขมิ้น
ใครจะลงไปอ่ะ
ไอโยงอ่ะ
ติดติ๊กเกอร์อยู่เลย
ค่อยติดก็ได้
เป็นไงกุด
อร่อยจริงๆประธานกู
ความใฝ่ฝันครึ่งปีอ่ะ
ชุดเอามันไปตรงนี้หน่อย
อะไร
ไอ้ไฟอ่ะ
เผ็ดมากก็เด็กกินไม่ได้
แล้วไม่มีมะเขืออะไรใส่เลยอ่ะ
ข้าวผัด
ก็แหมขึ้นมาครบแล้ว
โอ้ อ่อนเค็มใส่เค็มหน่อยนึงไม่ไปไหนเลย
จัดไปให้เสีย
ไปนิดนึง
รสจัดน้อย
เออต้องรสจัดรสจัด
เจ้านี้เกะกะว่าบูธเนี่ย บูธนี่กินพื้นที่น่าดูเลย
เอามานี่ซิมมือ
นะ
เดี๋ยวหนีเลยอ่ะ
อ้าว
แล้วมาไม่ถึงก็เดินทางนู้นไป ลมด้วยไม่ใช่ไม่ร้อน
ติดติดหม้อข้าวกูอีก
และและแล้วมันก็ต้องเอาไอ้นั้นมาลองข้างล่างใช่ไหม
แก่กันย่างวันนี้
ใครก็คิดว่าเมนูนั่นน่ะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้กระติบใส่ข้าวเหนียวมาเลย
ปะท่อมึงดูหมดไปแล้วพอถึงไอ้จู๊ดเลย
กูคิดว่ามันกูอายุสิบขวบเลยไปกับแม่กูครั้งแรกทะเลอะไรประมาณ
แหมทำไมได้ของกูนี่แย่เลยนะ
โอ้โห เจ้านี่ก็ถ่ายจังเลย
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าของอร่อย
ไม่รู้ว่าช่วยอะไรเลย
ของเราดี
มามาช่วยกินอย่างเดียวเลย
จริงๆนะสมัยก่อนไปทะเลต้องไอ้ต้องมือข้าวเหนียว
เยี่ยม
ไอ้นี่
ใส่มูลค่าใช้ได้เลย ดับเลย
เดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยดิ
ดับเตาเลย
ดูหน้าตาหน้าตาเขาต้องปิดไฟก่อนกูดแล้วถึงเอาคือไอ้โรยเนี้ย
ปิดแล้ว
กูเห็นสมัครทำอยู่
เนี่ยปิดแล้ว
กูสมชายเว้ยสสสมชาย
นี่มึงไปแก้ปัญหาให้นี่ก่อนเลยไปซื้อน้ำมันมาก่อนเลย
ย่างแม่งเลย
ย่างเลย
เอาย่าง
เหมือนกันคล้ายๆกัน
เขาบอกให้ใส่นั่นหน่อย
มันไม่ไกลแต่โค้งมันเยอะ
โอ้เยี่ยมเลยลูก
พร้อมยังพร้อมเดี๋ยวกินข้าวเย็นหนึ่งมื้อ
แล้วจะผัดข้าวผัดก็ไม่มีน้ำมันแล้วพี่จะผัดกันยังไง
ผัดกับน้
เออไอ้กูไม่มีน้ำมันจะผัดข้าวผัดยังไงไม่ซื้อ
ยังไงก็ต้องไป
มันที่ไหน
เอาวางตรงนี้ลูก
ำโอ้โหนี่เดี๋ยวเขานึกว่าเป็นที่ล้างจานหรอกเนี่ยของคุณโจเนี่ย
ปากซอยคุณบอกปากซอยมี
ร้านปากซอยพอดีเลยร้านขาย
ซื้อมาอะไรขวดเลย
ตามสั่งเลี้ยวออกไปหน่อยเลี้ยวออกไปหน่อยซ้ายมือก็มีร้านขาย
เกมยังไงมึงเนี่ย
ก็
เขาบอกไปขึ้นของ
ไม่
ไปขึ้นของ
ไปเอาของที่ร้านนะไม่รู้ว่ารายการอะไรมั่งไงก็เลยไม่แนะนำ